นี่ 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 นี่อยู่แล้วครับโอ้โหกัดทีเผลอครับ อยู่แล้วครับเอาจนได้ครับแม่กัดทีเผลอครับ มาแล้วแต้มแรกครับไซส์ปลาเค็มครับ โอ้ย ร้อนจริงๆครับโอ้อากาศ ร้อนมากๆครับเดี๋ยวขอย้อนทึกภาพครับ ครับเจอกันอีกแล้วครับเย็นๆนะครับโอ้โห ช่วงเย็นช่วงบ่ายนี้อากาศสุดๆสุดยอดแล้วครับ ร้อนจริงๆครับหลังเลิกงานนี่ก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับว่างก็ออกมาหาแต้มหาอะไรหา หาหมายครับ หมายแถวบ้านแล้วครับไม่รู้จะไปไหนครับร้อนร้อนร้อนจริงๆครับโหอากาศร้อนมากๆเลยครับ ก็มาหาแต้มแถวบ้านกันพอมีกัดอยู่บ้างนะครับ สายปลาเค็มครับนี่มาแล้วแต้มแรกครับของวันนี้ครับ ไอโบครับ สามจุดห้า นะครับนี่น้ำหนักเจ็ดกรัมครับ action เล้าใจครับยังไงก็แดกครับ ก็ฝากผลงานด้วยครับเล็กๆน้อยที่โดนหมดแล้วครับโหอากาศร้อนจริงๆครับช่วงบ่ายช่วงเย็นนี่ สุดยอดแล้วครับเดี๋ยวไปดูครับดูผลงานครับว่า วันนี้จะได้สักกี่แต้มครับสายปลาเค็มครับสายที่ตลาดต้องการครับในสภาพอากาศแบบนี้ครับแดดเดียวนะครับ หมูแพงครับช่วงนี้ก็ แดก ปลาเค็มตากแดดไปแล้วกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับหมายเดียวเลยครับหมายเดียวเลยโดนอีกแล้วครับ เอาหลุด หลุด หลุดเฮ้ย หลุด